กับท่านผู้ชมที่เคารพกับ แฟนคลับแฟนสมาชิก สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เป็นวันที่สองนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเมื่อวานนี้ นะครับเป็นที่ถืออกถือใจสำหรับผู้ที่ นักเสี่ยงนะครับ โชคเสี่ยงลาภได้เป็นที่ สมใจ นะครับกะขอบคุณขอบคุณเด้อ นะครับที่โชคดี ได้รับปากกับท่านผู้ชมไปแล้วว่าเมื่อวันที่สองที่สามนะครับที่ มา พ้อกับ ท่านผู้ชมอีกนะครับพ้อกับแฟนๆอีกก็มาตามคำบอกเราครับ อ่าบ่ได้เว้าดูนะครับบ่ได้เว้าหลายยายห่าง นะครับแล้วบัดนี้สิเอาแน่ๆนึงเอาแน่ๆเลยผู้ลางคนก็บอกว่า อ่า เอาบ่ท่านซื้อบ่ท่านอ่าสร้างเขามาเบิ่งแล้วก็ เสียบ้างบ่เสียบ้างนะครับอันนี้แม่นเลข เอ่อเฮ็ดเองนะครับคำนวณเองในดุลพินิจเองแล้วก็เอาไป เผยแพร่ให้พี่น้อง ได้รับทราบกันนะครับก็บอกกันต่อๆไป ถ้ามันได้ผล ถืออกถือใจกะกรุณากด ไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับหรือว่า ซับสไครบ์เขาว่าจังซั่นล่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับแรงศรัทธามาบอกมาจากกับพี่กับน้องอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ นะครับก็ เลขหลักหน่วยหลักสิบก็บอกคือเก่านะครับ ผู้ลังคนก็ว่าคือบ่บอกตัวเดียวโลดว่าซั่น นะครับโอ้กันแม่นปานนั้นก็ อักเอาผู้เดียวท่านแล้วนะครับก็ สิบหกตัวนี่ก็ว่าแม่นๆอยู่ได้ล่ะนะครับความแม่นยำนี่สามารถสิ การันตีได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อเลขยี่สิบสี่งวดในหนึ่งปียี่สิบสี่งวดเนี่ยคือคิดว่า ถึกสิบหก สิบเจ็ดงวด นะครับบ่พลาดเลย นะครับเอาบัดนี้เลข หลักสิบเอาบอกกันเลยนะครับเตรียมปากกาเตรียมสมุดเอาไว้ นะครับว่า ผู้ใดนะครับเดี๋ยวได้ก็ไปคำนวณของท่านอีกทีหนึ่ง นะครับเอาแพทย์ไปแนมเอาไป วิเคราะห์นะครับสังเคราะห์เบิ่งให้มันตกผลึกแล้วก็จังซื้ออีกชนิดนึงนะครับอันนี้มันเป็น อาชีพที่ว่าบ่แรงบ่ท่วมเด้บ่มีบ่เกี่ยวกับโควิดหรือบ่วิดนะครับบ่เกี่ยวกับเศรษฐกิจใดๆทั้งหมดฮอดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกมาก็ ออกสม่ำเสมอ นะครับผิดแต่ว่าเฮาสิเดาถือบ่เฮาสิว่าแม่นบ่เท่านั้นนะครับอันนี้สำบายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ เลขหลัก สิบ นะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน วัน วันที่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขหลักสิบนะครับมีหนึ่งสองสามเจ็ด นะครับเอาไว้ให้ดีเด้อ หนึ่งสองสามเจ็ด นะครับอ้าว อันนี้หลักสิบอ่าอ่าเขียนไว้ว่าครับอ่าหลักสิบมีทั้งสี่เลยเอาเพื่อท่านที่ว่าได้สับสนเนาะ อ่าลาบานี่มากบวกกันกับ เลขหลักหน่วยอ่าหลักสิบมีสี่โต ก็ต้องเอาหลักหน่วยอีกสี่โตไปใส่กันหลักหน่วย นะครับหลักหน่วย คือ ห้าหก แปดเก้า นะครับห้าหกแปดเก้า อันนี้คือหลักหน่วย นะครับแล้ววันนี้เลขที่ดับนะดับบนเนี่ยบ่เป็นดับทั้งบนทั้งล่างดี อันนี้ดับบนคือบ่มาบนเลยนะครับก็สี่กับเก้า นะครับสี่กับเก้า นะครับบอกท่านไว้โดยละเอียดเลยทีเดียว นะครับมีจับใส่กันได้เลยง่ายๆนิดเดียว นะครับสี่ สี่ สิบหกได้สิบหกโตเฮ็ดออกมาแล้วสิบหกโต แล้ววันนี้เขาก็ซื้อไปตามนั่น นะครับซื้อตามที่เฮ็ดออกบ้านนะ เอ่อผู้ค้าก็บ่ฮู้จักว่ามันสิออกตัวใดคือกัน แต่ว่าในจำนวนนี้นะครับเคยเฮ็ดเคยพิสูจน์มาแล้วได้ผลมาแล้ว เสียมันเสียถือได้บอกพี่น้องก็เป็นที่ประจักษ์มาแล้ว นะครับเมื่อวานนี่ก็บอกแล้วนะครับถือมาแล้วเห็นจ๋าๆเลยทีเดียวบางเทื่อมันก็ถือทั้งบนทั้งล่างเลยทีเดียว แล้วบัดนี้เลขเล่านะครับมันออกวันยังไงวันวันพฤหัสกับวันวันศุกร์บ่ วันจันทร์หรือพฤหัสนี่แหละผู้ขาจำบ่ค่อยได้นะ เอาไปซื้อได้ครับจนว่าสิเบิดเดือนไปก็จังเริ่มใหม่ อันนี้ก็ หลักสิบย้ำอีกทีนึงครับหลักสิบ หนึ่งสอง สามเจ็ด นะครับ หลักหน่วย ห้า หก แปดเก้า นะครับเลขดับประมาเลย เก้าสี่นะครับอันนี้คือเลขดับเด้อบอกไว้จะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอาไป พินิจ พิเคราะห์เบิ้งสังเคราะห์เบิ้งนะครับถึงแล้วก็ค่อยซื้อ ก็ขอให้พี่ให้น้อง นะครับ ผู้ติดตามนะครับ ผู้ชม จงมีความสุขความเจริญ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมือไปขอให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้ยมพานม่านให้ยมพา ให้สุขีกันทั่วหน้า มีเงินใส่ยาขาดถงสำบายดีครับ